สวัสดีครับ นี่คือสวนของจีดาภาการ์เด้นนะครับ และนี่ก็คือใบหน้าของลูกเจ้าของสวนนะครับ นี่คือสวนของจีดาภาการ์เด้น และผมจะมาบอกว่าต้นไม้แต่ละต้นมันคืออะไร นะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็คือพวกเคลต่างๆนะครับ นี่คือพวกเคล เคลไดโนเสาร์กับเคลใบหยิก นะครับ นี่คือเคลไดโนเสาร์นะครับ ก็จะมีใบก้านที่ค่อนข้างโค้งงอและค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ และนิยม และนี่ก็คือเคลใบหยิกนะครับ ซึ่งนิยมเอามาทำเป็นสลัดนะครับ ดูสิครับ สวยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ตรงพวกไดโนเคลอะก็พูดไปแล้วว่าเป็นอย่างไรอย่างไร แล้วผมเนี่ยก็คือ จะมาพูดว่า สิ่งนี้มันคืออะไรนะครับ สิ่งนี้มันก็คือหอมนะครับ หอม มันเป็นหอม นี่นะครับ ที่ this is a หอม นี่คือต้นหอมนะครับ ซึ่งแม่น่าจะเอามาลงดินนานแล้วครับ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกครับ ก็มาแค่อาทิตย์ละครั้งครับ มาแค่อาทิตย์ละครั้ง ที่ผมมองไปทางอื่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมมองไปที่กระดาษ มองไปที่ตัวเองในหน้าจอครับ เพราะว่ากล้องมันไม่ได้อยู่ตรงกลางครับ กล้องมันอยู่ตรงนี้ แต่หน้าจอมันอยู่ตรงนี้ หน้าจอมันอยู่ตรงนี้เนี่ย หน้าจอมันอยู่ตรงนี้ ผมเลยต้องมองตรงนี้ ผมจะพยายามมองตรงนี้มากที่สุดนะ โอเคนะ This is a garden. คนที่มาดูคลิปนี้เนี่ย ถ้าอุดหนุนพ่อแม่ผมได้ก็อุดหนุนนะครับ ผมจะได้เอาไปซื้อ Meta Quest 2 นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย